เนื้อหาในคลิปนี้มีสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือคำศัพท์น่ารัก หนึ่งร้อย คำ ส่วนที่สองคือชื่อเว้นวรรค ห้าสิบ ชื่อ ส่วนใหญ่เป็นชื่อเกี่ยวกับความรักครับ Cute แปลว่าน่ารัก Pretty แปลว่าน่ารัก Princess แปลว่าเจ้าหญิง Magical แปลว่าขลัง หรือวิเศษ Bubble ฟอง Bubble gum หมากฝรั่ง Lemon มะนาว Rainbow รุ้งหรือสายรุ้ง Sparkle แวววาว เปล่งประกาย Cupcake Starlight แปลว่าแสงดาว Sugar แปลว่าน้ำตาล Shiny แปลว่าระยิบระยับมันวาว Sunshine แปลว่าแสงอาทิตย์ แสงแดด Twinkle ส่องแสงระยิบระยับ Love แปลว่ารัก Lovely น่ารัก Happy มีความสุข Jingle เสียงกลุ้งกลิ้ง Merry ร่าเริงเบิกบานใจ Candy ลูกอม Joy ความสุข ความปิติยินดี Cookie Angel แปลว่าเทวดาหรือนางฟ้า Bell แปลว่าระฆัง Holly ต้นฮอลลี่ Rosy ดอกกุหลาบ Rose แปลว่าดอกกุหลาบ เบอร์รี่ แปลว่าผลเบอร์รี่ Sweetie แปลว่าที่รัก คนรัก หรือของหวาน Teddy bear แปลว่าตุ๊กตาหมี Cozy แปลว่าสบาย ผาสุก อุ่นสบาย Honey แปลว่าน้ำผึ้ง Jolly แปลว่าคลึกครื้น สนุกสนานร่าเริง Pinky แปลว่านิ้วก้อย Pinky swear แปลว่าการเกี่ยวก้อยสัญญา Lively มีชีวิตชีวา Bustling คึกคัก อึกทึก Classy แปลว่าดีงาม ยอดเยี่ยม Friendly แปลว่าเป็นมิตร Homey แปลว่าสบาย Bright แปลว่าสดใส Grace แปลว่าความสง่างามนุ่มนวล Lady ผู้หญิง สุภาพสตรี หรือท่านผู้หญิง Lucky แปลว่าโชคดี Cupid กามเทพ Charming แปลว่ามีเสน่ห์ Loopy แปลว่าวนเป็นวงแหวน Rocky แปลว่าหิน หรือแปลว่าใจแข็งเด็ดเดี่ยวก็ได้ Spiky แปลว่าแหลมคม Tiny แปลว่าเล็กหรือจิ๋ว Kiss แปลว่าจูบ Ivy แปลว่าต้นไอวี่ Lunar แปลว่าพระจันทร์ Lassie แปลว่าเด็กสาว Stormy แปลว่าพายุ Cutie แปลว่าน่ารัก Stardust แปลว่าละอองดาว Whisper แปลว่ากระซิบ Bunny แปลว่ากระต่าย Dizzy แปลว่าเวียนหัวตาลาย Butter แปลว่าเนย Caramel แปลว่าคาราเมล Delight แปลว่าความสุข Ice แปลว่าน้ำแข็ง Peaches แปลว่าลูกพีช Sierra แปลว่าเทือกเขา Smarty แปลว่าฉลาด Stellar แปลว่าดาวฤกษ์ Windy แปลว่าลมแรง Beauty แปลว่าความงาม Beautiful แปลว่าสวย Nifty แปลว่าเก๋ ดี สวยงาม Meow เป็นเสียงร้องของแมว Dear แปลว่าที่รัก Beloved เป็นที่รัก หรือที่รัก Cuddle แปลว่ากอด รัด โอบกอด Precious ล้ำค่า เป็นที่รัก สำคัญมาก Pearl แปลว่าไข่มุก Heart แปลว่าหัวใจ Sweetheart แปลว่าที่รัก Lover แปลว่าคนรัก Valentine แปลว่าวันวาเลนไทน์ Peach แปลว่าลูกพีช แพนเค้กแปลว่าขนมแพนเค้ก คาวาอิแปลว่าน่ารัก เป็นภาษาญี่ปุ่น Lovable แปลว่าน่ารัก Endearing ซึ่งเป็นที่รัก Bonny แปลว่าน่ารัก สวยงาม Gorgeous แปลว่างดงาม Cuddly แปลว่าน่ากอด Cutest แปลว่าน่ารักที่สุด Innocent แปลว่าไร้เดียงสา Cutesy แปลว่าน่ารัก Sugary แปลว่าหวาน Melodic แปลว่าไพเราะ Enchanting แปลว่ามีเสน่ห์ Lovesome แปลว่าน่ารัก Angelic แปลว่านางฟ้า Celestial แปลว่าสวรรค์ ต่อไปจะเป็นเนื้อหาส่วนที่สอง รวมชื่อเว้นวรรค ส่วนใหญ่แล้วเป็นชื่อเกี่ยวกับความรัก เหมาะจะใช้ในการตั้งชื่อแคลน Sweet Valentine วาเลนไทน์แสนหวาน Crime of Love อาชญากรรมแห่งความรัก Milky Way แปลว่าทางช้างเผือก Poison Rose กุหลาบพิษ Bloody Rose กุหลาบเปื้อนเลือด Crimson Rose กุหลาบสีแดงเข้ม Black Rose กุหลาบสีดำ True Love แปลว่ารักแท้ Kiss of Death จูบมรณะ Love is blind ความรักทำให้คนตาบอด Lucky Star ดาวนำโชค Fall in Love ตกหลุมรัก Heart and Soul หัวใจและจิตวิญญาณ You are mine เธอเป็นของฉัน Being in love อยู่ในความรัก มีความรัก Seal with a kiss ปิดผนึกด้วยการจูบ Love to death รักจนตาย War of Love สงครามแห่งความรัก Love at first sight รักแรกพบ Power of Love พลังแห่งรัก Kiss of Love จูบแห่งความรัก First Love รักแรก Bullet of Love กระสุนแห่งความรัก Love Station สถานีรัก Star of Love ดาวแห่งความรัก Love Legend ตำนานรัก Expert of Love ผู้เชี่ยวชาญด้านความรัก Battle of Love ศึกแห่งความรัก Path of Love เส้นทางแห่งความรัก Great Love ความรักที่ยิ่งใหญ่ Crazy About You คลั่งไคล้คุณ Love and Madness ความรักและความบ้าคลั่ง Game of Love เกมแห่งความรัก Hungry for Love หิวกระหายความรัก Love Bloom ความรักบาน Love and Memory ความรักและความทรงจำ Love Machine เครื่องจักรแห่งความรัก Kingdom of Love อาณาจักรแห่งความรัก Labyrinth of Love เขาวงกตแห่งความรัก Perfect Lover คู่รักหรือคนรักที่สมบูรณ์แบบ The Lover เป็นชื่อไพ่ยิปซีเกี่ยวกับความรัก Pure Love รักบริสุทธิ์ Killer of Love นักฆ่าแห่งความรัก Angel of Love เทวดาหรือนางฟ้าแห่งความรัก Tornado of Love พายุทอร์นาโดแห่งความรัก Song of Love เพลงแห่งความรัก Secretly Love แอบรัก Lucky in Love โชคดีในความรัก Crazy in Love คลั่งไคล้ในความรัก Destiny of Love โชคชะตาแห่งความรัก